จุดแล้วเลขธูปปู่อาจารย์นอตตี้ ดุยภรัณฝ่าเบิงฝ่าหา lottery กันเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ้าก็มาพอกับแอดมินคนเดิมคนเก่านะพี่น้อง ในคืนวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าเป็นจังไดแน่น้องงวดที่ผ่านมาผู้ใดโชคดีกันแน่บ่จ้าคันผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดนี้นะจ๊ะก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะซึ่งวันนี้ก็ไปสัญจรอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของดุยภรัณเนาะจ้ะแล้วก็แนวทางของอาจารย์นอตตี้จ้ะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์ดุยภรัณกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดซึ่งก็ให้จุดสามโตไปที่หกแปดสี่ หกเก้าห้าและ ห้าหนึ่งหกเด้อพี่น้องเด้อหกแปดสี่ หกเก้าห้า ห้าหนึ่งหก ต่อด้วยจุดสองโตให้มาสองหางพี่น้องนั่นก็คือเก้าห้ากับหนึ่งหกจ้ะ สองโตเก้าห้าและหนึ่งหกแนวทางของอาจารย์ดุยภรัณเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ามักก็ไปหา จัด lottery ติดเอาไว้เด้อจ้ากันพลาดกันตกรถเด้อจ้าหาเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะจ้าซึ่งหลายงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะจ้าสำหรับแนวทางของดุยภรัณเนาะจ้ามักก็ตามบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะจ้า เบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องคิดหยังหลายเนาะจ้าเลขนี้เขามีหลุดเป็นเรื่องปกติเนาะจ้า ไปเบิ่งต่อแนวทางชุดต่อไปเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของเลขธูปปู่ของอาจารย์นอตตี้เนาะจ้า ซึ่งอาจารย์นอตตี้เพิ่งก็ได้ทำการจุดเลขธูปปู่แล้วเนาะจ้าแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดซึ่งก็ตีความในตัวเลขสี่สามศูนย์และสี่สองศูนย์จ้ะสี่สามศูนย์และสี่สองศูนย์ตัดเลนสี่ศูนย์ สี่สาม สามศูนย์และสี่สองจ้ะสี่ศูนย์ สี่สาม สามศูนย์และสี่สองนะพี่น้องเด้อแนวทางเลขธูปปู่ของอาจารย์นอตตี้แค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้ามาก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถเนาะจ้า แนวทางของอาจารย์นอตตี้เด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์ดุยภรัณเนาะจ้าแนวทางของเด็ก ธูปปู่ของอาจารย์นอตตี้แค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูล อย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเลยจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเลยจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า